สะพัดทูตอียูกล่อมฮิซบุลเลาะห์หยุดรบอิสราเอลโดนตอกกลับฮูทีเปิดศึกสหรัฐทะเลแดงจากที่มีรายงานถึงการเยือนของบุคคลสำคัญฮามาสต่อรัสเซียท่ามกลางกระแสข่าวการช่วยเหลือปาเลสไตน์ของนานาชาติในการเป็นรัฐหลุดพ้นจากอิสราเอลขณะที่ชาติอาหรับต่างออกมาส่งสัญญาณสนับสนุนปาเลสไตน์มากขึ้นเรื่อยๆนั้นทั้งนี้เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน หกหก มีความเคลื่อนไหวของบุคคลสำคัญของมหาอำนาจทั้งสองฝ่ายเดินทางเยือนอิหร่านและอิรักอย่างมีนัยสำคัญโดย Blockdit World Update ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เอาไว้ว่ากองทัพอิสราเอลได้ทยอยปล่อยรายชื่อยืนยันการสูญเสียทหารที่ถูกรุมสังหารจากสนามรบแนวหน้ากาซาออกมาทั้งวันส่วนทหารที่ยังนำร่างละเกะละกะอยู่ทุกหนทุกแห่งออกมาไม่ได้อีกจำนวนมากจึงยังไม่ได้ปล่อยชื่อออกมาเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกองทัพฮามาสยังคงสมบูรณ์ไม่ได้เสียหายไม่มีทหารฮามาสยอมแพ้พวกเขาสามารถเคลื่อนกำลังไปมาได้ตลอดเวลายังคงใช้ฐานยิงจรวดใต้ดินลึกเข้าไปในดินแดนยึดครองอิสราเอลภาคใต้และภาคกลางพลเรือนชาวปาเลสไตน์ในกาซาพวกเขาไม่รู้จะไปที่ไหนจึงหลบภัยอยู่ในโรงพยาบาลอันชิฟาที่ขึ้นจอภาพฉายให้รับชมการต่อสู้ของกองทัพฮามาสที่มุ่งเป้าทำลายยานพาหนะของกองทัพอิสราเอลทางตอนเหนือของกาซาเมื่อทำลายข้าศึกได้แต่ละคันก็จะส่งเสียงเชียร์เฮคล้ายชมแข่งขันกีฬาซึ่งแตกต่างจากฝ่ายอิสราเอลที่ไม่มีภาพยืนยันการปะทะซึ่งหน้านายเอลียาฮูรัฐมนตรีวัฒนธรรมอิสราเอลระบุว่าถ้าการรบของทหารแพ้ต้องทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่พลเรือนในกาซาเพื่อแก้ปัญหาชาวปาเลสไตน์จะต้องไม่เหลืออยู่บนพื้นผิวโลกเพื่อจะแย่งชิงยึดดินแดนกาซามาครอบครองชี้วัดว่าชาวยิวยึดต้นแบบสงครามที่สหรัฐเคยทำกับญี่ปุ่นนายโยอาฟกาลานรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลยอมรับว่าไม่อยากที่จะทำสงครามทางภาคเหนือกับกองทัพฮิซบอลเลาะห์เลบานอนนี่ก็ชี้ชัดว่าไม่กล้าแม้ว่าอิสราเอลจะถูกระดมยิงขีปนาวุธโจมตีทางเหนือหนักมากกว่าทางใต้จากฮามาสหลายเท่าทุกวันก็ตามมีรายงานว่าทูตของสหภาพยุโรปหลายชาติได้พยายามติดต่อกับกองทัพฮิซบอลเลาะห์เลบานอนที่อิหร่านหนุนหลังเพื่อเจรจาหยุดยิงในกาซาแลกกับการที่กองทัพฮิซบุลเลาะห์หยุดยิงขีปนาวุธถล่มอิสราเอลแต่ได้รับการปฏิเสธกองทัพฮูตีเยเมนที่อิหร่านหนุนหลังเพิ่มความเข้มข้นในการวางกำลังเรือเร็วโจมตีเพื่อปกป้องน่านน้ำทางทะเลของเยเมนรักษาความปลอดภัยการเดินเรือระหว่างประเทศตอบโต้สหรัฐที่จะส่งเรือรบมาเพิ่มเติมในทะเลแดงกองทัพฮูตีเยเมนมีอำนาจในการควบคุมปากอ่าวทะเลแดงที่เรือสินค้าของอิสราเอลทุกลำจำเป็นจะต้องผ่านบริเวณนี้และหากสหรัฐมีปัญหากับกองทัพฮูตีก็ยากที่เรือรบจะรอดจากการถูกโจมตีด้วยอาวุธทางน้ำและทางอากาศอิสมาอิล ฮานิเย หัวหน้าพรรคฮามาสปาเลสไตน์มีสำนักงานใหญ่ในกาตาร์และสำนักงานสาขาในเขตปกครองตนเองของพรรคฮิซบุลเลาะห์ตอนใต้เลบานอน ได้เดินทางไปพบกับอายาตุลลอฮ์คาเมเนอีในกรุงเตหะราน อิหร่าน ด้วยนายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐจะขอเดินทางไปพบนายกรัฐมนตรีโมฮัมเหม็ดชีอะอัลซูดานี ผู้นำอิรัก เขาจึงชิงตัดหน้าเดินทางไปกรุงเตหะรานของอิหร่านเพื่อเยือนอย่างเป็นทางการ และพบหารือกับผู้นำอิหร่านเสียก่อน ประมาณว่าหักเหลี่ยมสหรัฐ ผู้นำกองทัพตอลิบัน อัฟกานิสถาน ก็นำคณะเดินทางมาที่กรุงเตหะรานอิหร่านในช่วงเวลาเดียวกันด้วย ทั้งหมดจะหารือกันในการจัดเวรกันรุมโจมตีขนาดใหญ่ต่อฐานทัพสหรัฐในอิรักและซีเรีย ระยะต่อจากนี้สหรัฐจะปวดใจแน่ พร้อมโจมตีขีปนาวุธใส่อิสราเอลทางเหนือให้หนักรุนแรงขึ้น ทำให้เป็นเมืองร้างแล้วก็ส่งนักรบกองกำลังผสมอาหรับเข้าแทรกซึมและยึดครองบริเวณชายแดนทางภาคเหนืออิสราเอล ทำให้ละล้าละลังทำศึกทางใต้กับฮามาส เพราะไม่กล้าทำศึกเต็มตัวกับฮิซบุลเลาะห์เลบานอน คนข้างบ้านที่มีจรวดยักษ์กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ลูก